ไม่รอค่ายญี่ปุ่นเปิดตัวกระบะไฟฟ้า 100% ขายไทยวิ่งได้ไกลสูงสุด 330 กิโลเมตรต่อชาร์จ สำหรับในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้เราได้เห็นการเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ๆมากมาย รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายยานยนต์เพิ่มมากขึ้น โดยนอกจากค่ายใหญ่ในตลาดแล้ว มีอีกหนึ่งรุ่นรถกระบะขุมพลังไฟฟ้า ที่มีการเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยของเราช่วงงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ด้วย นั่นก็คือกระบะขุมพลังไฟฟ้า JAC T8 EV นั่นเอง สำหรับ JAC T8 นั้นถูกนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย โดยบริษัทไทย EV จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ในประเทศไทย ตัวรถมาพร้อมกับตัวถังแบบ Double Cab 4 ประตู มิติตัวรถมีความยาว 5,325 มิลลิเมตร กว้าง 1,880 มิลลิเมตร สูง 1,850 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 3,090 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถโดยรวมอยู่ที่ 2.2 ตัน สามารถบรรทุกได้สูงสุด 1 ตัน และเมื่อรวมน้ำหนักตัวรถบวกกับน้ำหนักบรรทุกจะอยู่ที่ประมาณ 3.2 ตัน โดยขนาดตัวรถและความสามารถในการบรรทุกนั้นทำได้ใกล้เคียงกับกระบะน้ำมันทั่วไปในตลาด ภายนอกตัวรถมาพร้อมกับชุดกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียม ติดตั้งโลโก้ JAC ตรงกลาง ใต้ฝากระโปรงหน้านั้นเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เป็นระบบชุดควบคุมการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ท้ายกระบะมาพร้อมกับชุด sport bar ติดตั้งหูเกี่ยวเชือกด้านข้าง ช่องชาร์จไฟเหนือซุ้มล้อหลัง สามารถชาร์จไฟได้ทั้งระบบ DC และ AC สำหรับขุมพลังของรถนั้นมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนขนาด 150 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร ทำความเร็วได้สูงสุด 132 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตขนาด 65.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงจากโกชั่นไฮเทค ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุดมากกว่า 330 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด 3 รูปแบบ คือ Eco Normal และ Power Mode สำหรับการรีชาร์จพลังงานนั้น ตัวรถรองรับการชาร์จไฟทั้งแบบ DC Fast Charge ที่สามารถชาร์จไฟจาก 20-80% โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟบ้าน AC นั้น รองรับที่กำลังไฟสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ จะใช้เวลาชาร์จประมาณ 10 ชั่วโมงในการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม ด้วยตัวเลขดังกล่าวนั้น ถือได้ว่าเป็นตัวเลขการชาร์จไฟ DC ที่ค่อนข้างนาน เมื่อเทียบกับค่ายอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 30-45 นาทีสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่จาก 80% ส่วนด้านราคาค่าตัวของรถนั้น JAC T8 EV เปิดตัวด้วยราคา 1,290,000 บาท โดยเป็นการทำตลาดโดยบริษัทไทย EV จำกัด ส่วนการรับประกันทั้งตัวรถ มอเตอร์ขับเคลื่อน รวมไปถึงแบตเตอรี่นั้นจะอยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ ซึ่งแต่ละค่ายได้เตรียมรถยนต์ไฟฟ้ามาเปิดตัวในงานอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นคือบูธของบริษัทไทย EV จำกัด ซึ่งได้นำเจ้า JAC T8 EV มาเปิดตัวในครั้งนี้ด้วย จากราคาค่าตัว สมรรถนะของรถ รวมไปถึงระยะการรับประกันนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้า แต่ทว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งรายอื่นนั้น อาจจะต้องเหนื่อยกันหน่อย ซึ่งหลังจากนี้บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนั้น มีแผนจะเปิดตัวรถกระบะไฟฟ้าของตนเองเช่นกัน ซึ่งน่าจะเขย่าตลาดรถกระบะเมืองไทยได้ไม่น้อย โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ส่วนนี้หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับเจ้า JAC T8 EV รถกระบะขุมพลังไฟฟ้าคันนี้ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ